กราบสวีดัสสวัสดีทุกคนด้วยนะฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OXYX ครับวันนี้เราอยู่กันในเกม PB pointblank กันอีกเช่นเคยฮะทุกคนเป็นไงกันบ้างฮะทุกคนวันนี้ผมกลับมาแล้วฮะทุกคนต้องขอโทษด้วยนะฮะคิดถึงกันบ้างไหมที่ผมหายไปเกือบสองหรือว่าสามอาทิตย์เลยนะฮะทุกคนเพราะว่าคอมผมเสียฮะผมก็เลยได้อ่าเอาคอมไปซ่อมใหม่มันก็เลย ทำให้ลงคลิปช้าก็เลยหายไปเลยไม่รู้ว่าทุกคนยังติดตามผมอยู่หรือเปล่าฮะทุกคน โอเคทุกคนเอ่อวันนี้มันไม่มีอะไรมากก็คือ ผมเอ่อก่อนที่จะเข้าไป ชมคลิปกันนะว่าผมจะเล่นอะไรอ่ะผมก็อยากถามทุกคนหน่อยว่า ใครไปงาน PB กันมาแล้วแล้วบ้างอ่ะเพราะว่าผม ไม่ค่อยได้ไปเลยอ่ะไม่ใช่ไม่ใช่ค่อยได้ไปดิคือผมไม่ ไปไม่ได้อ่ะติดงานอยู่ต่างจังหวัดแล้วก็ไม่สามารถที่จะเดินทางไปได้อะแล้วกรุงเทพรถติดบรรลัยเลยทุกคนรถติดบรรลัยเลยจริงๆถ้าใครไปงานเกมมาแล้วอ่ะได้ปืนอะไรอ่ะมาอวดให้ผมอิจฉาเล่นที่ได้ที่ ด้านใต้คอมเมนต์ผมหน่อยฮะทุกคนก็คือผมอยากรู้ฮะว่าทุกคนไปงานกันแล้วได้อะไรติดไม้ติดมือกันมามั่งเห็นเขาบอกว่าแจกนู่นแจกนี่เออนอกจากเอ่อปืนแล้วอาจจะเป็นพวกแผ่นรองเมาส์เป็นเมาส์เป็น Keyboard เป็นอะไรพวกนี้ผมก็ไม่รู้นะว่าทุกคนได้มาจริงหรือเปล่าก็ โอเคฮะทุกคนถ้าเกิดว่าทุกคนได้มาก็อวดให้ผมอิจฉาเล่นหน่อยนะครับเพราะว่า ผมก็อยากได้แล้วก็อยากไปฮะแต่ก็ไม่มีเวลาจริงๆฮะทุกคนโอ้โห โคตรเซ็ง โอเคทุกคนวันนี้เรามาเล่นยิงปืนกันดีกว่าเป็นเรื่องเอ่อเป็นคลิปปกติแล้วกันก็คือวันนี้ PB มันเอ่อถ้าจำไม่ผิดนะเมื่ออาทิตย์ที่แล้วมันเอ่อมันมีการอัปเดตใหม่ใช่ไหมแล้วมันมีอยู่เซตหนึ่งอ่ะที่ผมไปเจอมามันก็คือเอ่อเป็นเซตเนี้ยทุกคนเซตนี้เลยนะแม่นสิบแรงสิบแล้วก็กระสุน พี บี ที เอ็น แล้วก็ปืนพกผมบอกให้นะไอเซตเนี้ยมันเป็นอะไรที่สุดโต่งสุดติ่งกระดิ่งแมวจริงค่ะทุกคนก็คือวันนี้ผมจะมาเล่นเซตนี้แหละแต่ว่าผมไม่ผมไม่ได้มาเล่นคาเก้าแปดนะ อ่าผมจะมาเล่นลูกซองฮะเพราะว่ามันมีอะไรนี่มันมีหน้ากากทุกคนหน้ากากตัวนี้มันต้องคู่กับลูกซองเท่านั้นทุกคนถ้ามันไม่คู่กับลูกซองมันไม่สามารถที่จะเอ่อเขาเรียกว่าอะไรอะ ประสิทธิภาพมันจะไม่ถึงขีดสุดเพราะถ้าอยู่ในลูกซองมันสามารถเพิ่ม damage ได้ประมาณ ยี่สิบ เลยนะนี่คือบวกกับกระสุนแม่นสิบแรงสิบแล้วนะมันทำให้แบบว่าอานุภาพการทำลายล้างของมันสูงยิ่งขึ้นนะทุกคนวันนี้ผมจะมาเล่นไอ้เจ้าเซตตัวนี้ฮะเราจะมายิงลูกซองกันฮะทุกคน ก็ ก่อนอื่นไอ้เซตตัวนี้มันมีอยู่สองตัวเลือกนะทุกคนมันมีเอ่อเจ็ดวันกับสิบห้าวันนะถ้าใครอยากได้สิบห้าวันก็ประมาณ สองหมื่น cash ประมาณนั้นแหละ สองหมื่น สองหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อย cash แล้วก็มันมีเจ็ดวันกับสิบห้าวันนะเอาไปเล่นกันแบบเต็มอิ่มแบบจุกๆไปเลยฮะทุกคน โอเควันนี้ก็ไม่มีอะไรเยอะเออก่อนอื่นผมจะถามทุกคนหน่อยว่า คนที่เล่นหน้ากาก พี บี ที เอ็น อ่ะแล้วเออ มันสามารถเพิ่มประสิทธิภาพของพวกเอ่อพวกปืน ปืนกลไหมอ่ะเพราะว่าถ้าผมจำไม่ผิดมันเพิ่มประสิทธิภาพของปืนกลได้แบบว่าน้อยมากอ่ะแต่ละก็บอกดูดิทุกคน เนี่ยมันน้อยมากเลยนะ เนี่ยมันน้อยมากเลยคือมันแบบว่า ผมไม่รู้นะว่ามันว่ามันเพิ่มเยอะไหมเกี่ยวกับไอ้พวกปืนกล เอ่อปืนสไนอะไรพวกนี้แต่ผมว่าในลูกซองเนี่ย มันเพิ่มที่แบบว่า เพิ่มถึงขีดสุดเลยนะเนี่ยลูกซองมันหนึ่งร้อยอยู่แล้วใช่ไหมล่ะแล้วเรามีแม่นสิบแรงสิบอีกแล้วเราก็มี พี บี ที เอ็น อีกนะนี่ทุกคนมันเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบคือผมบอกนะนัดเดียวตายถ้าระยะใกล้จริงๆนัดเดียวตายของจริงต่อให้มีเกาะยี่สิบก็ร่วงเหมือนกันนะฮะทุกคนโอเคทุกคนคลิปนี้จะเป็นยังไงก็ผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปผมก็จะพูดอย่างนี้ทุกคลิปทุกครั้งก่อนที่จะเข้าคลิปนะทุกคนโอเคทุกคนเราไปรับชมกันในเกมกัน โอเคแล้วก็เข้ามาอยู่ในด่าน Morning Hall ในโหมดลูกซองครับทุกคน โอ้ย เอ่อทุกคนถ้าเกิดว่ามีเสียงรบกวนอยู่เอ่อถ้าเกิดว่ามีเสียงรบกวนแทรกเข้ามาก็คือผมต้องขอโทษด้วยนะครับเพราะว่าข้าง ข้างบ้านเขาเอ่อเขา เขาเรียกว่าอะไรนะเขาทำงานบวช เขาจัดงานบวชให้ลูกชายเขาฮะมันก็เลยมีการสวดอันนี้ขึ้นมามันก็เลยทำให้ โอ้เนสเกลครับทุกคนมันก็เลยทำให้แบบว่า อาจจะมีเสียงรบกวนเพิ่มเข้ามาหน่อยมันก็ต้องขอโทษทุกคนด้วยนะฮะเพราะว่า ผมไม่สามารถควบคุมเสียงได้เพราะว่าไมค์ของผมมันเป็นเอ่อ ห้องผมมันเป็นห้องที่แบบว่า อยู่ชั้นสองอ่ะทุกคนแล้วมัน มันเปิดหน้าต่างไว้ข้างหลังอ่ะแล้วทีนี้ข้างบ้านไม่ข้างบ้านเนี่ยข้างหลังอ่ะหลังบ้านผมอ่ะมันเป็นเอ่อเป็นบ้านทาวน์เฮาส์อ่ะแล้วทีนี้มันติดกันมันก็เลยทำให้ มันก็เลยทำให้แบบว่าเสียงเข้ามาได้ต้องขอโทษทุกคนด้วยฮะตอนนี้เราก็ ผมหาห้องเล่นยากมากเลยนะไอห้องที่แบบว่า โอ้ headshot headshot โอ้ย มาแล้วเนี่ย เติมเลือดก่อน ไอห้องที่แบบว่าเอ่อ ที่มัน เล่นกลได้ด้วยแล้วก็ ไอไอห้องที่แบบว่าเล่นเล่นกลได้ด้วยเล่นลูกซองได้ด้วยนี่คือผมหาแทบไม่ได้เลยทุกคน ก็เลยเข้ามาในห้องซองดีกว่ามันก็เลยง่ายกว่า โอ้ยโอ้โห โหเขายิงเจ็บว่ะ เจ็บจริงทุกคนเจ็บจริง ยิงไม่ทันว่ะ โอ้ย โอ้โหโอ้โห โอ้โหทุกคนเอ้ยอะไรอ่ะทำไมโหดจังเดี๋ยวก่อนนะ เอ้ยเดี๋ยวก่อนนะ เอ้ย อืมสกอร์มันแปลกๆจังวะ ทำไมสกอร์ สกอร์มันแปลกๆจัง อุ้ย อุ้ย อะไรวะเนี่ยอะไรวะเนี่ย เดี๋ยวก่อนอะไรเนี่ย ไม่มีปัญญาเล่นเหรอคืออะไรอ่ะ ไม่นะ ไม่นะ ไม่เอานะ ไม่ใช่อย่างที่คิดนะ ทำคลิปมาไม่เคยที่จะเจอโปรเลยนะ ไม่เอานะ คลิปมันจะไม่สนุกเอาวะดิโธ่ เอาละพี่พี่สี่ดาวแล้วเข้ามาละ มาดิครับ โหเนี่ยทุกคนนัด ทำไมพี่เขายิงทีเดียวตายเลยอ่ะ เฮ้ยมันใช่ปะเนี่ย โอ้โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
Triple kill.
เฮ้ยโปเหรอเอาแล้วทุกคนตอนนี้เสียงแตกครับทุกคนอีกคนนึงก็คิดว่าทำไมคิวเยอะจัง ส่วนอีกคนนึงก็บอกว่าโป จริงปะเนี่ย จริงปะเนี่ยไม่เอานะ ไม่เอานะ อย่าดี โอ้โห ตาแรกเป็นคลิปเป็นตาแรกของคลิป ใช่ปะเนี่ยผมว่าไม่ใช่หรอกเอ้ยเขาคงจะเก่งจริงๆแหละเอออย่าเราอย่าไปนี่เพราะว่าเกมนี้ โอ๊ย น่าเบื่อพวกขยะ เฮ้ย เขาอาจจะเก่งจริงๆก็ได้พี่ เขาอาจจะเก่งจริงก็ได้ใครจะไปรู้อ่ะอุ้ย มันใช่ปะเนี่ยทุกคนทุกคนว่ามันใช่ปะ มันใช่ปะเนี่ย เนสเกลอ่ะทุกคนเดี๋ยวผมลองแบบว่าอยู่เฉยๆ อือหือโอ้โหสกอร์ ตัวแข่ง พี่สี่ดาวเขาบอกตัวแข่ง โอ้ย จริงเหรอเนี่ย โอ้โห นี่เราเล่นกับยอดมนุษย์จริงๆปะเนี่ยผม ผมยังไม่ปักใจเชื่อนะเพราะว่าสกอร์แบบนี้ผมเคยยิงได้นะทุกคนผมเคยทำได้จริงๆ ผมก็ยังไม่ปักใจเชื่อว่าเขาเล่นเก่งจริงหรือเปล่าเอ้ยว่าเขาโปรจริงหรือเปล่าแต่ผมว่าคงไม่น่าจะใช่แหละ แต่ถ้าเกิดว่าใช่ก็คงจะแบบว่า โอ้ย ถ้าใช่ก็คงเสียดายอ่ะเพราะว่าโอ้โห ผมจะปั้น ไอ ดี มาถึงอุ้ย ผมก็ไม่ได้เปิด kill cam ด้วยนะทุกคนเดี๋ยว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 ก่อนเดี๋ยวตานี้ก่อน ผมเปิด kill cam ก่อน ยิงจากไหนอ่ะยิงจากไหนอ่ะ เดี๋ยว โอ้โหพากไม่ได้เลยเจออย่างเงี้ย ผมพากไม่ได้เลยอ่ะ โอ้ย เดี๋ยวขออนุญาตเปิด kill cam นะครับทุกคน เอ่อไหนวะนี่ kill cam ขออนุญาตเปิด kill cam นะ เพราะว่าผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเขานี่เล่นจริงหรือเปล่าไงว่าเขาโปรจริงหรือเปล่าแต่แต่ว่าเห็น เขาไม่มีเขา เขาไม่มีไอ้นี่ด้วยนะสับไวด้วยนะแต่ไม่เข้าใจว่าทำไมยิงไวเหลือเกิน ผมว่าน่าจะใช่แล้วแหละคิดว่านะทุกคนน่าจะใช่แล้วแหละ โอ้โห เจ็ดสิบแปดทุกคนเจ็ดสิบแปด โอ้ย โอ้ย เหนื่อยนะเว้ย ยิงไม่ สับมือเนี่ยมันยิงไม่โดนจริงๆนะทุกคนถ้าถ้าเอาจริงๆแล้วมันยิงไม่โดนนะผมบอกให้ มันต้องอาศัยความแม่นความเป๊ะอุ๊ย มันต้องอาศัยความแม่นความเป๊ะในระดับหนึ่งเลยอ่ะแต่ผมก็ไม่ได้เก่งอะไรขนาดนั้นหรอก แปดสิบเดี๋ยวก่อนนะ โอ้ เอาเลยขอเติมเลือดก่อนทุกคนเป็นจริงๆใจเย็นๆอย่าเพิ่งยิงผมนะอย่าเพิ่งยิงผมนะแป๊บนึงนะ โอ้ เน็ตเน็ตเดียวจอดนัดเดียวจอดเหรอ โอ้โห ยากอยู่นะทุกคน ไม่เป็นไรอีกทนหน่อยเว้ย เฮ้ย เรียบร้อยทุกคนตาแรกก็โดนแจ็คพอตก่อนเลย โคตรเหนื่อย มาเรามาเล่นในห้องที่เขาเปิดฟรีสไตล์ดีกว่าจะง่ายกว่าทุกคน อืมโดนไปหนึ่งเอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้โห จังหวะเมื่อกี้ผมน่าจะ no zoom เนาะ เนาะ ทุกคนว่าป่ะผมน่าจะ no zoom นะ ตายดิตายไปดิ ตายไปดิตายไปดิตายไปดิ เฮ้ยมาดิมาดิเอาดิโผล่มาดิทีนึง โผล่มาทีนึงทีนึง โอ้โห ยิงไม่โดนเองครับผม ผมว่าแม่ง เราจะไม่เล่นเราจะยังไม่เล่นลูกซองครับเพราะว่าลูกซองเอาไว้ช็อตเด็ดเลยแล้วเอาแบบว่าโอ้ ตอนนี้คือเราจะต้องเล่น snipe ไปก่อนทุกคน หืมลูกซองลูกซองยิงหนักอ่ะ โอ้โหเหมือนดูท่าแล้วน่าจะมีไอ้นี่ด้วยนะ เฮ้ยอะไรอ่ะ name card เฮ้ย name card สวยอ่ะเอามาจากไหนกันอ่ะ เฮ้ย name card สวยอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว โอ้ตายผมไม่อยากเล่นลูกซองนะทุกคนจริงๆก็อยากเล่นแหละแต่ว่าลูกซองเรามันแรงกว่าชาวบ้านชาวช่องเขาณตอนนี้ เฮ้ยอะไรวะ เออโอ้โหเลงตั้งนานเนี่ยเนี่ยมา โอ้โห นายจะเล่นลูกซองกับเราจริงๆเหรอฮะถามจริง นายจะเอาจริงๆใช่ไหม อย่าหาว่าเราโหดนะนายอุ้ยเอาอะไรเนี่ยโล่มาได้ไงเนี่ย โล่มาได้ไงอ่ะ นายจะเอากับเราใช่ไหมนี่ไงยิงขาไปดิยิงขาไปดิ ไม่ได้ดิเติมเลือดก่อนเพราะว่า ตอนนี้ฝั่งเราก็สูสีอยู่นะทุกคนสูสีอยู่แต่ว่าโอ้ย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  โอ้ย อะไรวะ ขึ้นข้างบนดีกว่าวะอาจจะยิงง่ายกว่าเดิม อือหือ เลือดก็จะหมดไวเหลือเกิน อ้าวตายไปดิตายไปดิตายไปหนึ่งตายไปหนึ่ง ไหนวะ ตอนนี้เราอยู่ข้างอุ้ยโอ้ยทีเดียวตายเลยเนี่ยโอ้โห ตอนนี้ทีมเราเสียเปรียบอยู่สามตัวทุกคน ตายหนึ่ง เฮ้ย ตายสองตายสอง ผมว่าลูกซองเขาขึ้นมาแน่เลยเล็งรอเลยไม่ใช่ ไม่ได้ขึ้นมาเนาะ อ้าวไม่ต้องไม่ต้องปาเพื่อนไม่ต้องปา ปาทำไมเล่า เอา โอ้โห อือหือ ประมาทไม่ได้เลยเนี่ย มันต้องถ้าเขามาทางนี้เราต้องปาทางนี้ โอ้ยโอ้โห โคตรฟุก โคตรฟุก คิดว่ายิงไม่โดนแล้วเมื่อกี้ แต่ผมคาใจกับ name card มากเลยเขามาจากไหนอะงานเกมเหรอทุกคนใครรู้บอกผมทีนะเพราะว่าผม ผมเห็นว่ามันสวยมากเลย โอ้ย องลงแล้วนะทุกคน องลงแล้วนะเราจะเล่นแบบของจริงนะทุกคน เราจะเอาของจริงมาเล่นแล้วนะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้โหเกือบตายเกือบตาย สามตัวติดกันทุกคน สี่ตัวนี่หว่า อืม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 มาดิมาดิเขาเจ็บ อือหือผมไม่ได้มีซองควงนะมีซองควงแต่ว่ามีมันมีแค่แปดนัดอะ แต่ว่าสมัยนี้ถ้าเกิดว่าเอ่อ อือหือเขาหนาอยู่นะทุกคนเขาหนาอยู่ ไม่ใช่หนาดิเขายิงไวกว่าเราเยอะ โอ้โห ผมว่าเราต้องเล่นดีๆแล้วเล่นแบบว่า save ตัวเราละ หัวแตกหัวแตก หัวลั่นไปดิหัวลั่นไปหนึ่ง อือหือ โอ้โหเอ้ยเดี๋ยว สกอร์ตอนนี้เท่ากันแล้วทุกคน หัวแตกหัวลั่นหัวลั่น โดนโดนไปดิโอ้โห นี่เขายิงเจ็บจังวะ ผมอยากได้ซองซอมบี้ถาวรมากเลย ไม่ตายด้วย เสียงไม่ได้ด้วยเมื่อกี้ถ้าเกิดเสียงไปนี่เราล่วงแน่แต่เขาจะเดินขึ้นมาทุกคนเชื่อผมปะ เขามาแน่ ไม่มีใครเดินขึ้นมาแต่ฝั่งนี้ เราลงไม่ได้เลยทุกคนเพราะว่าเขาเล่น ได้อยู่ได้อยู่ ไม่ผมเอ่อระแวงไอ้เนี่ย ลูกซองฝั่งเขาอะเพราะว่าลูกซองฝั่งเขายิงไวอะเราสู้ไม่ได้ แค่ลำพังสับมือก็แทบจะไม่ไหวแล้วยิงว่าวหลายรอบแล้ว นี่เป็นไงทุกคนยังยิงไม่ทันเลย เล่นโคตรยาก หาไม่เจอ อืมนี่ล่ะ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  ขึ้นข้างบนก่อน มีคนเล็งเราอยู่ ผมเห็น อืมรอผมรอพี่กระโดดมาทีเดียวเลยนะเนี่ย เติมเลือดก่อนปั๊มเลือดก่อนนะตอนนี้ โห โอ้ยเราได้ว่ะทุกคนโอ้ย เรียบร้อยไม่ได้แล้วเนี่ย เรียบร้อย จะหล่อซะหน่อยไม่ได้หล่อเลยโธ่ เอ้าได้สองคนเหรอได้สอง ได้สองตัวว่ะทุกคนได้สองตัว ลูกซองพี่เขาอยู่ไหนอ่ะพี่เขาอยู่พี่เขาถือลูกซองอยู่เมื่อกี้ อืม นี่ไงล่ะ นี่ไงใจเย็นนะพี่นะใจเย็นนะผมสับมือนะลูกพี่นะแป๊บนึงนะ โอ้ยเขารู้ตำแหน่งเราแน่เลย นี่ไงล่ะโอ้โหเอ้ย โอ้ยหัวแตก ถ้าอยู่ตรงกลางทุกคนว่าเสี่ยงปะผมว่าเสี่ยงนะ เนี่ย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 พี่เขาหาเราอยู่ หัวแตกอีกแล้ว หัวลั่นง่ายจัง ผมว่า โอ้ยมันยิงมันดีว่ะทุกคนแม่งสนุกดีว่ะจริงนะทุกคน สนุกจริง สนุกจริงนะทุกคนผมบอกให้ โอ้แม่งมันดีว่ะเวลาเราแบบว่า เวลาเราเล่นปืนแรงอ่ะมันก็ ยิงนัดเดียวแตกอ่ะ เนี่ยเห็นไหมอย่างเงี้ย อ้าวฝั่งเรา
Blue team win.
ก็เป็นไงกันบ้างฮะทุกคนกับเจ้าเซตไอเทมคาเก้าแปดอะไรอะ แฮงเกอร์แฮงกิลแฮงเก้าอะไรเนี่ย สองพันสิบเก้า เซตเนี่ยเป็นเซตไอเทมที่ นานๆ GM เขาจะเอามาขายทีนะทุกคนผมบอกเลยว่า เปิด ขายถึงวันพุธหน้านะเพราะว่าวันพุธหน้าจะเป็นวันเอ่อปิดปรับปรุงเซิร์ฟประจำสัปดาห์ก็เลย น่าจะขายถึงอ่า วันพุธหน้านะที่ผมคาดไว้เพราะว่าปกติแล้วของพวกนี้มันจะไม่ค่อยมา มันจะไม่ค่อยมาขายอย่างนี้บ่อยๆส่วนใหญ่จะมาขายแบบว่าเป็นเอ่อเขาเรียกว่านะเป็นระยะเวลาที่มีแถบพื้นหลังสีเหลืองๆอ่ะก็คือเป็นเซตไอเทมบ้างเป็นให้สุ่มบ้างนี่มาครบเลยนะแม่นสิบแรงสิบแล้วก็หน้ากาก พี บี ที เอ็น นานๆทีจะจะมีทีนึงนะทุกคนก็อย่าพลาดเลยก็คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรเยอะฮะผมก็มาเล่นเจ้าเซตตัวนี้ให้ดูก็ ความคิดเห็นถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดเอ่อกด Subscribe ผมด้วยนะฮะแล้วก็ความคิดเห็นมันจะเป็นยังไงกับเจ้าเซตตัวไอเทมตัวนี้ก็คอมเมนต์ด้านล่างนะครับเพราะว่าผมก็รอตอบรอหัวใจรอ คุยกับทุกคนอยู่ฮะทุกคน โอเคฮะคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรเยอะฮะก็ขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีสำหรับทุกคนนะครับ คลิปนี้ก็ ไปแล้วฮะบ๊ายบาย